สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณนะคะ ในเดือนเมษายน พศ 2564 ชาวตุลเกิดตั้งแต่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ นะคะหมอพูดทุกคลิปเลยนะคะ พลังงานไพ่เนี้ยมันเป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์หมอไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ บางทีมันอาจจะตรงกับคุณ หรือบางทีไม่ตรงเลยก็ผ่านเลื่อนไปนะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อแค่เป็นแนวทางนะคะ นะคะ แล้วก็ไพ่นี้เป็น vice versa คือไพ่อ่านสลับกันได้นะคะ จากพลังงานที่หมอเห็นนะคะ ในไพ่ King กับ Queen ถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่สองใบนี้คุณอาจจะคุยกับธาตุดินหรือไกเอ็นก็ได้นะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกร King ถือดาบนะคะกับ Queen ถือดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ จากที่หมอเห็นนะธาตุลมก็มาตุลกุมเมถุนนะคะที่จริง แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะสองถ้วยนะที่จริงหมอว่าคุณคุยกับใครก็ได้นะคะ หมอว่าไม่ต้อง fix นะคะ นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ชาวตุลลัคนาตุลเป็น Queen ถือเหรียญ นะคะ Queen ถือเหรียญบ่งบอกสถานะว่าคุณโปรไฟล์ดี นะคะ การเงินดี8เหรียญขึ้นมานะคะ งานคุณก็จะงอกเงยนะคะ การงานการเงินที่คุณทำนะคะ มันจะประสบความสำเร็จมันจะดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องเงินกับเรื่องงาน ส่วนความรักหมอว่าคุณนิ่งนะคะ เป็น Queen ถือเหรียญ ไพ่โยกกับ King ถือเหรียญด้วยนะคะ ระวังนะคะพลังงานนี้นะคะ เราก็คิดว่าเราก็มีดีนะคะ เราโปรไฟล์ดี เรามีงานมีเงินมีอะไรที่ดี แล้วเราจะมีอีโก้ต่อความรัก เราจะนิ่งจะเฉยส่วนเขาก็จะเช่นกันค่ะ เขาก็เป็น King ถือเหรียญ บางครั้งอะไรที่มันเหมือนกันทุกอย่างนะคะ มันก็ดีนะคะ แต่ที่แย่คือถ้าคุณมีอีโก้เขาก็คงจะอีโก้เหมือนกันต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างโฟกัสเรื่องส่วนตัวเรื่องที่ตัวเองอยากทำเงินงานอย่างเงี้ย ความรักไม่สนใจนะคะ คุณเห็นข้างบนไหมคะ Queen ถือดาบกับ King ถือดาบนะคะ คุณเป็นอะไรที่เป็น soulmate เป็น match กันมาก นะคะ คุณมีความมีอีโก้ คุณมีความที่ขัดแย้งมึนตึงเสก จากพลังงานที่หมอเห็นนะคะ ที่ผ่านมาหมอเห็นไพ่สองถ้วยนะคะ แล้วก็หกถ้วยมีคนเก่าๆนะคะ ของชาวตุลลัคนาตุลบางท่านนะคะ กลับมานะคะ กลับมานะคะ ที่ทำให้คุณเจ็บนะคะ ที่คุณเคยแทงคุณข้างหลังก็ได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ นะคะแปดเหรียญแปลว่าความสัมพันธ์น่ะมันช้านะคะ มันนิ่งมันเฉยใส่กันต่างคนต่างทำต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างมึนตึงใส่กันไม่ยอมกันไม่ฟังกัน ต่างคนมีทิฐิมีอีโก้บางคนนะคะ คุยกับคนอายุน้อยกว่านะคะ อยู่กับคนอายุต่างกันหรือบางคนนะคะหมอว่าบล็อกกันไปก็มีนะคะที่ผ่านมา 8เหรียญความรักนี้นะคะหมอว่าชาวตุลลัคนาตุลนะคะเป็นคนที่สม่ำเสมอนะคะเสมอต้นเสมอปลายแต่สิ่งที่คุณได้กลับมาคือ10ดาบนะคะโดนแทงข้างหลัง ที่ผ่านมานะคะหมอว่าชาวตุลลัคนาตุลคุณทำทุกอย่างนะคะที่คุณสมควรที่จะทำแล้ว คุณนะคะโฟกัสเรื่องทั้งงานทั้งความรักสม่ำเสมอนะคะถึงแม้มันจะเหลื่อยเฉยแฉะหมายถึงไหม มันไม่ได้กระตือรือร้นแต่คุณก็ยังทำแต่คุณก็ยังรักแต่ผลที่ได้ตามมาคือ10ดาบมีคนที่แทงคุณข้างหลังนะคะ คุณอาจจะคิดว่าทำไมเราเจ็บปวดเราเสียใจจังเราทำดีมาตลอดทำไมความรักเราเป็นอย่างนี้แต่บางคู่อย่างที่หมอบอกไปละค่ะเห็นไหมคิงกับควีนถือเหรียญ นะคะคุณที่เหมือน soulmate ซึ่งกันและกันนะคะแต่บางอย่างคุณเหมือนกันมากเกินไปคือ อีโก้ก็มีอีโก้คิดว่าฉันมีดีโปรไฟล์ดีนะคะ queen ถือดาบ king ถือดาบก็คือถือดาบใส่กันนะคะต่างคนต่าง แข็งต่างคนต่างเมินเฉยนะคะเย็นชานะคะใส่กันบ้างนะคะหรือทะเลาะกันมึนตึงใส่กันนะคะ Judgment แปลว่าสิ่งที่เก่าที่ผ่านมาสิ่งใดนะคะหมอว่าที่คุณคิดว่าอาจจะจบนะคะหมอว่าจะมีคนเก่าของคุณกลับมามีคนที่แอบสืบแอบส่องเรื่องของคนเก่าอยู่นะคะหรือเขาส่องคุณคุณส่องเขาก็ได้นะคะบล็อกกันไปแต่ในอนาคตแน่นอนละค่ะมันจะมีการสื่อสาร คนในจำนวนนั้นมีคนธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุนที่เด่นชัดและธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารกลับมานะคะแต่ที่จริงมันเป็นหน้าไพ่ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้ละค่ะ นะคะ โอเคทีนี้หมอขอ clarify นะคะ ขอ clarify Queen ถือเหรียญ King ถือเหรียญให้ชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ขอ clarify King กับ Queen ถือเหรียญให้ชาวตุลลัคนาตุลนะคะ สองเหรียญนะคะ ความรักนี้นะคะที่ผ่านมาหมอว่านะคะชาวตุลลัคนาตุลพยายามประคับประคองสองเหรียญแปลว่า สภาวะที่ประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ หรือสองเหรียญคือการ balance แหละคุณพยายาม balance พยายามประคับประคองให้ถึงฝั่งละค่ะ แต่ว่าบางสถานการณ์สองเหรียญหมายถึงว่าความรักที่มีมากกว่าสองมากกว่าเรากับเขานะคะมีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ได้นะคะ นะคะ ห้าถ้วยแน่นอนละค่ะมีคนที่รู้สึก เหงารู้สึกเสียดายอะไรอาวรณ์รู้สึกเจ็บปวดในความรักที่ผ่านมานะเพราะเป็น10ดาบตรงนี้นะคะ ว่าทำไมฉันถึงเจ็บว่าทำไมฉันถึงเป็นอย่างนี้นะคะ หมอว่าก้าวต่อไปนะคะชาวตุลลัคนาตุลทำได้อยู่แล้วล่ะค่ะสิ่งใหม่ๆกำลังรอคุณนะคะที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหามีส่วนนะคะเรื่องเงินเรื่องทองทำให้คุณสองคนนะคะมีส่วนด้วยนะคะเงินทองขาดเขินหรือไม่ก็ มีเรื่องผลประโยชน์นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือความรักนี้ คุณเหงามากนะคะชาวตุลคุณเหมือนมีความรักคุณมีความรักแต่เหมือนไม่มีนะคะฟังดูเหมือนแปลกเนาะแต่ไม่แปลกหรอกค่ะมีคนรักก็เหมือนไม่มีรู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกินในความสัมพันธ์นี้น้อยเนื้อต่ำใจในความสัมพันธ์ว่าทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้เจ็ดดาบ ทำไมเราถึงถูกโกหกเขาพูดไม่จริงเขาพูดไม่หมดอะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะหรือโดนแทงข้างหลังนะคะคือเขาแอบทำอะไรลับหลังเราก็ได้นะคะ นะคะThe Temperance บางคนนะคะมีคุยกับชาวธนูลัคนาธนูนะคะบางคนความรักอยู่ไกลกันอยู่ห่างกันไกลหรือบางคู่ต้องมีความต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะต้อง balance ขัดแย้งกันตลอดทะเลาะกันมึนตึงใส่กันอีโก้ใส่กันอย่างนี้ก็มีได้นะคะหรือความรักห่างไกลที่หมอบอกนั่นแหละค่ะ ตกตำแหน่งของ ปัญหานะคะ คืออะไรคะ6ถ้วย มีคนเก่าๆของใครสักคนกลับมาล่ะคะปัญหา ค่ะอันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะปัญหาคือความรักนี้นะคะพยายามไฟท์พยายามต่อสู้ในด้านความรักคุณอาจจะ ต่อสู้กับความรักพยายามเพื่อจะได้ความรักนี้ไปให้ถึงฝั่งก็ได้นะคะแต่ว่าแล้วสุดท้ายคุณก็ได้คือความเจ็บความเสียใจนะคะโดนแทงข้างหลังน้อยเนื้อต่ำใจสภาวะการเงินที่มีปัญหากับความรักเขาตีตัวออกห่างนะคะ The Hermit คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะก็คือความรักนี้มันเริ่มเงียบเริ่มห่างเหินไปอยู่ๆก็ห่างกันออกไปก็มีนะคะบางคู่นะคะหมอดูแล้วนะคะและบล็อกกันไปด้วยนะคะขอแก้ไขปัญหายังไงคะการแก้ไขปัญหา นะคะ นะคะไพ่ตกออกมานะคะ โอเค ไพ่ตก เบื่อนะคะ เบื่อในความสัมพันธ์นะคะเบื่อที่มันไม่ได้ดั่งใจเบื่อที่มันไม่ได้อย่างหวังหรือมีคนที่ เราอาจจะทุ่มเทหัวใจแรงกายแรงทรัพย์เพื่อใครสักคนมากแต่เขาไม่ค่อยได้เห็นคุณเห็นค่าในตัวเรานะคะตอนนี้เป็นหนึ่งดาบ ปัญหาที่คุณแก้คือคุณพยายาม นะคะจะเอาชนะใจตัวเองมีสติมากขึ้นนะคะหนึ่งดาบบวกกับ Hermit คือมีสติมากขึ้นคุณปล่อยคุณวางได้มากขึ้นคุณบอกชีวิตนี้มันต้อง move on ชีวิตนี้ฉันจะอยากจะเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้แปลว่าเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นก็ได้นะคะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองกับอยู่กับตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะคุณเจ็บแล้วคุณรู้สึกมันไม่เติมเต็มในหัวใจคุณก็ได้นะคะ Judgment แปลว่าคุณจะเห็นสัจธรรมมากขึ้นว่ามันอาจจะเป็นห่วงเวรห่วงกรรมของเราปล่อยมันไปนะคะต่างคนต่างไปหรือชีวิตนี้ฉันนะคะจะต้องก้าวต่อไปเพื่อสิ่งใหม่เรียนรู้นะคะคุณจะทำใจได้คุณจะมีสติแล้วหมอว่าคุณจะเด็ดขาดนะคะคุณจะชัดเจนกับตัวเอง นะคะอันนี้นะคะที่หมอ clarify นะคะทีนี้ตกตำแหน่งความคิดของเขามาเป็น10ถ้วยนะคะยกกับ2ถ้วยพวกเนี้ย คุณเชื่อไหมอ่ะบางท่านนะคะมีคนเก่ากลับมาเขาคิดถึงคุณเป็นครอบครัวคุณอาจจะเคยอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะอาจจะอยู่กันมานานคบกันมานานนี้ได้หมดนะคะสถานะนี้ ไม่จำเป็นต้องว่าต้องแต่งงานและมีทะเบียนสมรสอย่างเดียวนะคะ เขาคิดถึงคุณเขาอยากกลับมานะคะแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ บางคู่คิดถึงกันและกันนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันจะพังเพราะว่าคุณเห็นไหมน่ะอันนี้ครอบครัวนะคะอันนี้ king อันนี้ queen ถือดาบ king ถือดาบเหมือนสองคนพยายาม fight กันมีอีโก้ต่อกันมือตึงใส่กันนะคะ ขิงก็ราข่าก็แรงแต่ครอบครัว ระวังนะคะระวังความอีโก้นะคะมันอาจจะพังได้นะคะ ขอดูความคิดของคนรักชาวตุลลัคนาตุลคิดยังไงรู้สึกไงกับชาวตุลบ้างนะคะ คนรักชาวตุลลัคนาตุลนะคะ5ดาบนะคะใบแรกคือความห่างกันความมีอีโก้ความมีทิฐิทัศนคติไม่ตรงกันได้หมดเลยค่ะนะคะ6ไม้เท้าคือไพ่ victory ไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ หมอว่าคนรักชาวตุลนะคะคิดถึงชาวตุลแต่ทีนี้มันก็จะมีความคิดที่อีกแบบนึงว่าอยากเป็นครอบครัวกลับมานะเรายังรักและคิดถึงเคยผูกพันกันมาอยากกลับมาเพราะเธอเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะมันเหมือนบางอย่างก็แตกต่างกันแต่บางอย่างเราก็เหมือนมีจิตวิญญาณที่สื่อถึงกันได้5ไม้เท้า5ดาบแปลว่าความทะเลาะความห่างกันออกไปทัศนคติแต่ว่ามันมีสิ่งดีๆอยู่ค่ะที่คุณสองคน มันสื่อถึงกันได้6ไม้เท้าแปลว่าไพ่ victory ไพ่แห่งชัยชนะนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวพฤษภลัคนาพฤษภว่าเขาอยากมาขอร้องนะคะ มาขอร้องมาขอโอกาสนะคะมาอ้อนวอนนะคะในความคิดของเขาอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวนะคะ หมอว่าอย่างนั้นนะคะตามไพ่นะคะ นะคะ9เหรียญนะคะ การที่คนเราคิดว่าเราก็มีดีเราเป็น9เหรียญเรามีเงินมีทองมีตัวตนนะคะ มีอีโก้มากนะคะมันก็ไม่ใช่สิ่งดีเสมอไปสำหรับครอบครัวนะคะสำหรับคนรักนะคะถ้าเราอ่อนโยนเมตตาต่อกันนะคะ นะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆพูดกันนะคะเหมือนภาษาดอกไม้หมอว่ามันจะดีที่สุดนะคะเนาะถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ บางครั้งนะคะ8ไม้เท้าไพ่หมอออกไปในทางดีนะคะถ้าคุณมีพลังงานที่ไม่ดี นะคะมารับพลังงานดีๆบ้างนะคะเพราะว่าหมอจะอ่านตามไพ่หมอนะไพ่หมอขึ้นมาอย่างเงี้ยหมอก็จะอ่านอย่างเงี้ยนะคะเขาอยากสื่อสารกับคุณนะคะWheel of Fortune เขาอาจจะคิดว่าอยากให้โชคชะตาหมุนกลับมานะคะอยากมีโอกาสนะคะกับคุณอยากมาเริ่มต้นอะไรกับคุณเพราะคุณคือคนที่ใช่นะเขาบอกว่า The Tower เขาทำหรือเราทำให้ครอบครัวเราพังนะคะทะเลาะกันนะคะหรือห่างกันออกมานะคะ แต่นี้เขาอาจจะอยากมาแก้ไขจริงด้วยนะคะ5ถ้วย นะคะเห็นไหมสิ่งใดที่เขาทำผิดทำพลาดบอกว่าเขาอยากขอโอกาสเขารู้แล้วว่ามันเป็นครอบครัวนะคะ มันเป็นอย่างนั้นนะคะ9ถ้วยนะคะจัติกหมอว่าเขาอยากกลับคุณอาจจะคุยกับชาวตุลลัคนาตุลด้วยกันนะคะ หมอว่าเขาอยากมาขอโอกาสจากคุณนะคะแล้วมันจะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันด้วยนะคะเพื่อเป็นครอบครัว เขาอาจจะเลือกคุณนะคะถ้าคุณคือคนที่ ใช่นะคะที่ทะเลาะเบาะแว้งที่ทำให้มึนตึงที่ทำให้ครอบครัวพังตอนนี้เขาเสียดายอะไรอาวรณ์อยากกลับมาอยากมาขอร้องมาขอโอกาสนะคะ หรือถ้ามีมือที่3เข้ามาก็เหมือนกันนะคะถ้าชาวตุลคือคนที่มาก่อนเป็นครอบเป็นครัวมีบ้านมีครอบครัวมีลูกมีเต้าหรืออยู่กันมานานหมอว่าเขาเลือกผิดตัดสินใจผิดตอนนี้เขาอยากกลับมาแล้วนะคะหมอว่านะ นะคะทำไมไพ่หมอออกมาดีๆนะคะสองถ้วยแน่นอนแล้วค่ะเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่คุณคือโซเมทของเขาหนึ่งไม้เท้านะคะเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณหรือเขาคิดว่า คุณมีคนใหม่หรือยังส่วนเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะอยากเป็นสองถ้วยนะคะถึงสื่อถึงกันได้อยากกลับมาคืนดีอยากขอร้องขอโอกาสการเป็นครอบครัวกลับมาคราวนี้จะมีข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันการที่ทะเลาะกันการมีโก้การพังกันเสียความรู้สึกบางคนคุยกับเมษลัคนาเมษคุยกับคนต่างชาติคนแดนไกลต่างอายุกันก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะสิ่งใดที่เป็นอีโก้สิ่งใดที่เขา ทำตอนนี้นะคะเขาอาจจะจากปรับเปลี่ยนนะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์มันลงตัวขึ้นนะคะอันนี้คือการปรับเปลี่ยนข้อตกลงนะคะไม่ได้มีใครว่าฉันเธอต้องปรับเพื่อฉันฉันต้องปรับเพื่อเธอแต่ว่ามันจะต้องปรับร่วมกันนะคะอันนี้ในความคิดของเขานะคะหมอขออนุญาตเก็บไพ่นะคะชาวตุล ทีนี้หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างนะคะ แต่แน่นอนละค่ะชาวสองคงจะอยากรู้ใช่ไหมคะ เนี่ยไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของวิบากกรรมเป็นไพ่ของผลการกระทำนี่แหละค่ะวิบากกรรม คู่เวรคู่กรรมหรือคู่บุญคู่กรรมก็คู่นะคะหมอพูดหลายละครั้งแล้วนะคะคือปัจจุบันสำคัญที่สุดนะคะถ้าคุณรักกันนะคะ คุณหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างวาสนากันใหม่นะคะถวายดอกไม้เป็นคู่แจกันคู่นะคะมันปิดทองคำเปลวนะคะที่ฐานพระประธานหมั่นสร้างวัดสร้างวาและสมาทานศีลห้าสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันอธิษฐานนะคะหากมีเวรมีกรรมอะไรที่มาแต่ชาติปางไหนเราขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะคะแล้วพยายามคุยกันด้วยภาษาดอกไม้ลดอีโก้ลงลดทิฐิลดแรง อาฆาตหรือแรงโกรธอะไรลงไปนะคะอ่อนโยนต่อกันนะคะและอีกสำคัญหนึ่งชาวสองอาจจะอยากรู้ว่าถ้าเกิดกลับมาแล้วเขาจะคืนดีไหมชาวตุลนะคะก็อยู่ที่ผลการกระทำคุณนะคะที่ผ่านมาคุณทำอะไรชาวตุลมาหรือเปล่าล่ะถ้าทำให้เยอะ ถ้าทำเจ็บเยอะนะคะ หรือทำผิดซ้ำซากจำเจนะคะ มันก็อาจจะคืนดีกันยากแต่ถ้าความผิดนั้นเป็นแค่การหลงผิดผิดพลาดทุกคนมีนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ผล การกระทำของคุณที่ผ่านมานะคะ <coughs> คุณไปสลับกันเอาเองนะคะว่าใครทำ ใครถูกกระทำใครโดนกระทำอะไรประมาณนั้นขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวตุลลัคนาตุลกับคนรัก จะเป็นยังไงบ้างคะในเดือนเมษายนหรือไพ่พวกนี้ มันโดดไปได้ถึง 3-4 เดือนเลยนะคะนะคะ ระวังนะคะ ไนท์ถือดาบนี้อารมณ์มึนตึงนะคะอารมณ์โกรธเกรี้ยวนะคะหรือนอยนะคะใส่กันอย่างเงี้ยนะคะจุกจิกวุ่นวายนะคะอีโก้นะคะ พยายามลดลงนะคะ นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ บางคู่กลับมาเพราะผลประโยชน์ชาวตุลอาจจะมีเงินมีทองมีความอู้ฟู่มีความหรูหราอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วมีความสุขกับตัวเองแล้วเขาอาจจะกลับมาเพราะผลประโยชน์ก็ได้นะคะคุณอาจจะมี อะไรดีๆหลายอย่างในตัวเราก็ได้นะคะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะกลับมาแล้วไม่ใช่ว่าเขาจะเห็นเรามีประโยชน์ผลประโยชน์อะไรอย่างเดียวไม่ใช่มันเป็นคลิปรวมนะคะ นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์คุณนะคะชาวตุลกับคนรักจะเป็นยังไงนะคะ Temperance นะคะชาวธนูลัคนาธนูนะคะ มันจะบางคนอยู่ไกลกันนะคะต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะแน่นอนแหละ นะคะหมอว่ากลับมาคราวนี้จะมีการปรับเปลี่ยนคือความรักนี้มีการกลับไปกลับมาหลายรอบแล้วล่ะหมอว่านะคะ บางคนปรับตัวเข้าหากันบางคนอีโก้บางคนมีทิฐินิ่งเฉยต่างคนต่างอยู่ทำให้สิ่งต่างๆพังลงก็ได้นะคะที่หมออ่านมาถ้าใครนะคะดูตั้งแต่ต้นคลิปก็จะรู้นะคะโดนแทงข้างหลังก็มีเจ็บปวดก็มีนะคะนะคะจู่ๆคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองมีเงินมีงานมีอะไรที่ดีๆเริ่มเข้ามานะคะรู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าเรา แต่ว่าเขาก็กลับมาแนวโน้มความสัมพันธ์จะมีคนมาง้อนะคะ นะคะ ควีนถือถ้วยนะคะแน่นอนแหละชาวตุลบางคนอาจจะอธิษฐานขอพรนะคะให้สิ่งดีๆเกิดกับตัวเองให้หมดเวรหมดกรรมอะไรประมาณนั้นนะคะบางคนคุยกับต่างชาตินะคะ The World คุยกับคนทางไกลแน่นอนล่ะคุณนะคะ5ถ้วยมันมีการคิดถึงคนเก่าๆสิ่งเก่าๆตัดกันไม่ขาดนะคะ ไพ่ King ไพ่ The Emperor ก็คือชาวเมษลัคนาเมษนะคะบางคนชอบ นั่นแหละค่ะคือหาเงินเก่งนะคะไพ่อันนี้ราศีเมษลัคนาเมษคนต่างชาติคนแดนไกลนะคะ แต่ว่ามีความเป็นผู้นำแต่ข้อเสียเขาคือเขาง้อไม่เป็นนะคะชอบสั่งชอบบอกชอบคุยนะคะอีโก้สูงนะคะให้ลดลงบ้างนะคะ นะคะ10 เหรียญนะคะ อาจจะได้กลับมาเป็นครอบครัวนะคะสำหรับบางคู่บางคนนะคะที่ทะเลาะกันไปขัดแย้งกันไปค่ะต่อนะคะ1ถ้วยค่ะ 4ไม้เท้า The Lover นะคะ6ไม้เท้านะคะ9ไม้เท้า The Star โอเคหมอจะอ่านไพ่อย่างนี้นะคะ คุณบางคนอาจจะคุยกับชาว The Star นะคะคือชาวกุมลัคนากุม The Lover ก็เมถุนลัคนาเมถุนเมษก็มานะคะน้ำก็มีธาตุลมนะคะนั่นแหละธรรมดาชาวธนูขึ้นมาหมดอย่างที่หมออ่านแล้วนะคะ หมอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บางคนกลัว มีคนเก่ากลับมาวนเวียนก็จริงแต่คุณมีคนใหม่มาผสมรวมด้วยค่ะชาวตุลคนใหม่ก็มาคนเก่า ก็ยังวนเวียนนะคะบางคนแต่คุณกลัวนะคะบางคนคุณกลัวความสัมพันธ์จะเป็นเหมือนเดิมไหมจะอีหลอบเดิมไหมคุณมีความกลัวความวิตกกังวลบางคนยังมีพันธนาการคิดถึงสิ่งเก่าๆแต่ก็กลับมานะคะถามว่ากลับมาแล้วเป็นยังไงนะคะ กลับมาแล้วหมอว่าบางคนนะคะสิ่งใดที่คุณเคยทำไปแล้วดีนะคะมีโอกาสที่จะชนะใจคนรักนะคะไม่รู้ว่ากลับมาตอนที่สายไหมแต่จะกลับมาแล้วมาปรับเปลี่ยนในความสัมพันธ์นะคะ ให้มันดีขึ้นนะคะในความข้อขัดแย้งอะไรต่างๆที่หมอเห็นนะคะบางคู่นะคะหมอไม่ได้พูดทุกคนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ นะคะแต่หมอว่าบางคนนะคะมีการเริ่มต้นใหม่ๆแล้วนะคะชาวตุลนะคะคุณอาจจะไม่เอาหมอยืนตามพื้นดวงคุณก็ได้นะคะเนี่ยพื้นดวงคุณ10ดาบ บางคนคนเก่าก็มาแต่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วคุณเจ็บปวดแล้วโดนแทงข้างหลังแล้วแล้วก็กลับไปกลับมาหลายรอบพฤติกรรมก็เหมือนเดิมสำหรับบางท่านนะคะ คุณอาจจะมีความหวังความฝันที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะเขาเป็นเดอะซันด้วยนะคะเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนที่โปรไฟล์ดีอะไรดีสักอย่างค่ะอาจจะเป็นคนไกลคนต่างชาตินะคะ นะคะ อยู่ไกลกันนะคะมีโอกาสนะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ มีโอกาสนะคะเป็นคนต่างชาตินะคะอันนี้สำหรับคนใหม่บางท่านนะคะก็มีเข้ามานะคะแต่บางคนอยู่ระหว่างคนใหม่นะคะกับคนเก่า นะคะที่หมอเห็นนะ นะคะ แต่ส่วนคนที่รอคนเก่ามาว่ามีโอกาสได้กลับมานะคะและลดอีโก้ลงปรับตัวเข้าหากันนะคะมาคราวนี้น่าจะโอเคขึ้นสำหรับบางคู่ถ้าคุณเป็นคู่ soulmate คู่บุญคู่กรรมกันนะคะ มีโอกาสที่กลับมาแล้วดีนะคะหมั่นสร้างบุญร่วมกันนะคะ ทุกคู่นะคะเป็นคู่กันหมดนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคู่เวรคู่กรรมก็จะหนักหน่อยนะคะ มีอุปสรรคเยอะแต่ถ้าคุณรักกันนะคะไม่มีอะไรที่หนักเกินกำลังบุญของเราสร้างบุญสร้างวาสนากันใหม่แล้วค่ะหมอขอ ดูคนโสดสักนิดนึงนะคะคนโสดตะกี้บอกไปนิดนึงแล้วนะคะคนโสดคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้เจอเพื่อนเก่าสมัยเรียนคนเก่าๆมีโอกาสนะคะ2ถ้วยนะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มีอะไรที่เหมือนคุณนะคะควีนกับคิงถือเหรียญคิงกับควีนถือดาบนะคะ มีโอกาสนะคะ ขอดูคนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะลองสับให้เพิ่ม คนโสดนะคะ ได้แชร์ละออดคุณอาจจะได้เจอชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคนต่างชาติคนแดนไกลนะคะ9ถ้วยนะคะ1ไม้เท้านะคะ ชาวตุลลัคนาตุลบางคนมีโอกาสได้ไปเรียนใหม่เริ่มงานใหม่อยู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะมีโอกาสนะคะ2ถ้วยนะคะ วิวนะคะ4ไม้เท้า Emperor The Lover นะคะ ขออีกใบเดียวนะคะ6ถ้วยโอ้นะคะโอเคหมอพูดอย่างนี้นะคะ คนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหนึ่งนะคะหมออ่านไปบ้างแล้วนะคะหมอจะบอกว่าหนึ่งคุณจะเจอนะคะ คนใหม่อาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะคนที่คุณคิดว่าคุณไม่รอแล้วหรือคุณเคยเจ็บเคยช้ำคุณคิดว่าตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตนเองหรือคนที่เคยทะเลาะกันเพราะต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่ต่างคนมีอีโก้นะคะต่อกันต่างคนต่างนิ่งใส่กันนะคะจู่ๆเขาก็กลับมานะคะอันนี้หมออ่านไปบ้างแล้วนะคะคนเก่ามีโอกาสกลับมานะคะกลับมาแล้วหมอว่า จะดีด้วยนะคะจะปรับเปลี่ยนนะคะเขาคิดว่าเขากลับมาแล้วเขามาเลือกคุณเพราะคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่คนนึงแล้วค่ะ โชคชะตานะคะ ส่วนบางท่านนะคะคุณอาจจะได้เจอคล้ายๆว่าเพื่อนเก่าก็ได้นะคะแบบนี้ก็ได้สมัยเรียนสมัยประถมหรือเพื่อนที่เคยทำงาน ที่เคยห่างออกไปหรือจู่ๆมากลับมาเจอกันทีนี้นะคะรู้สึกดีต่อกันนะคะสองถ้วยนะคะ พวกนี้นะคะหรืออายุน้อยกว่าก็ได้นะคะต่างคนนะคะต่างอายุก็ได้ต่างศาสนาได้หมดนะคะมันเป็นโชคชะตา Wheel of Fortune ถ้าคุณเจอใครช่วงนี้มันเป็นโชคชะตานะคะคุณอาจจะมีเสน่ห์มากคนโสด The Lover มีทั้งคนเก่าก็มาคนใหม่ก็มีอย่างที่หมออ่านไปนะคะแต่คุณจะเลือกได้แน่นอนคุณจะเลือกคนที่เข้าใจคุณคนที่โชคชะตานำพามานะคะแล้วดีด้วยนะคะมีโอกาสพัฒนานะคะ นั่นแหละพวกนี้คือคนที่เคยห่างคุณไปคนที่เคยเดินจากคุณไปจู่ๆเขาก็กลับมาเหมือนทานตะวันฟ้าเปิดรุ่งอรุณวันใหม่นะคะกลับมามีชัยชนะมามอบดอกไม้ให้คุณ นะคะหมอจะหนักไปทางคนเก่าๆของชาวตุลนะคะมีโอกาสกลับมานะคะแล้วดีด้วยแล้วมาพัฒนาแล้วมีข้อตกลงกันนะคะคนที่เคยให้คุณเจ็บคนที่เคยห่างคุณออกไปคนที่เคยนิ่งใส่คุณนะคะ บางคนนะคะอะไรประมาณนั้นโอเค ทีนี้หมอขอดูไพ่คนโสดนะคะ พูดผิด หมอขอดูไพ่โชคลาภนะคะ งวด1นะคะเมษา2564นะคะ นะคะมีโชคมีลาภไหมนะคะชาวตุลลัคนาตุลนะคะหมอเห็นไพ่การเงินคุณดีอาจจะการงานการอะไรคุณดีนะคะถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะนะคะหมอก็อธิษฐานไว้นะคะถ้าเป็นคนดีมีศีลธรรมดูแลพ่อแม่ตกทุกข์ได้ยากลำบากนะมีโอกาสนะคะให้เขามีโชคมีลาภบ้างนะคะหมออธิษฐานวันนี้หมอเจตนาดีนะคะแต่ว่าหมอไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะอย่าเล่นมากนะคะเล่นได้พอได้ลุ้นนะคะ5เลยค่ะมาใบแรกเลยค่ะ1 เมษายน 2564นะคะตัวเลขอะไรคะ นะคะ The Sun นะคะ The Fool นะคะ โอเค9นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็น Emperor นะคะ พระราชา พระมหากษัตริย์ได้หมดนะคะ มี 5 อาจจะเป็นราชการที่ อะไรอ๋อหมอไม่พูดดีกว่านะคะ มันจะเลยเถิดโอเค คืออย่างนี้นะคะ ที่จากพลังงานที่หมอเห็นนะคะ มี 9ที่แรกออกมาก่อนนะคะ มี 6 มี 5 เลขที่รถใหม่ๆของคุณเลยนะคะ และมี 0 นะคะ มี 9 นะคะหรือจะเป็น 6 6 5 ก็ได้นะคะเด่น 5 แล้วกันนะคะหมอเห็นที่เด่นมีเด่น 5 มีเด่น 6 เด่น 9 และ 0 นะคะ อาจจะเป็น 99 หรือ 96 นะคะ หรือ 95 หรือ 65 นะคะ 05 09 อะไรเนี่ยคุณไปจับไปตัดเอานะคะ หมอไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ แต่หมอก็ อธิษฐานสวดมนต์นะคะทุกอย่างนะคะ ให้ลูกค้าหมอนะคะ ให้ FC หมอนะคะThe Sun ก็คือรถใหม่ๆคุณนะคะ โอเค หมอขอไพ่สรุปและแนะนำไปในตัวนะคะ ชาวตุลลัคนาตุล ไพ่จะแนะนำความรักชาวตุลลัคนาตุลยังไงคะ นะคะโอ้การเงินคุณดีนะคะ8เหรียญแปลว่าการเงินสะพัดนะคะ ถ้าเป็นความรักหมายถึงว่าต้องใช้ความละเอียดอ่อนนะคะอ่อนโยนเห็นไหมเขาตอกเหรียญนะคะ เขาตอกเหรียญนี่เขาพิถีพิถันนะคะคือความสม่ำเสมอคือความเอาใจใส่นะคะThe Star แน่นอนละค่ะ คุณมีความฝันมีความหวังมีพลังใจนะคะ นะคะ8ไม้เท้านะคะ ความรักมันงอกเงยพร้อมเรื่องงานเรื่องเงินคุณเลยนะคะ ชาวตุลลัคนาตุลMagician ถ้าคนโสดคุณจะเจอคนที่ใช่นะคะ นะคะ The Hermit โอเค หมอจะพูดอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ความรักชาวตุลลัคนาตุลคุณมีประสบการณ์ในการเรียนรู้มาเยอะแล้วนะคะ คุณจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเยอะ ต่อไปนี้คุณจะใช้ทั้งสติปัญญานะคะ ทั้ง สมองควบคู่กับหัวใจในความรัก คุณจะมีความหวังมีพลังใจขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ถ้าอะไรที่ผิดพลาด คุณก็จะรู้ว่าคุณควรทำยังไง ความรักคือความสม่ำเสมอเอาใจใส่ละเอียดพูดจาดีๆนะคะ แต่ตอนนี้นะคะหมอแนะนำให้คุณไปเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะคะ ขอให้อะไรที่มืดมนในความรักความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การงานการเงินขอให้แสงสว่างนี้นะคะ ในการเติมน้ำมันตะเกียงเป็นพุทธบูชานะคะขอให้มีแสงสว่างนะคะ ในการเงินการงานและความรักข้าพเจ้าแล้วมันจะดีขึ้นค่ะ เติมทุกเดือนนะคะทำบุญทำกุศลนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปคุณจะดีนะคะ เงินก็จะดี ต่อไปความรักของคุณนะคะ คุณจะใช้ทั้งสตินั่นแหละที่หมอบอกนะคะ แล้วก็ใช้ทั้งหัวใจนำทางนะคะ แล้วคุณจะมีพลังความหวังใหม่นะคะ เกิดขึ้น คุณจะมีความรักเข้ามาค่ะ ชาวตุลไม่ต้องกลัวเงินงานก็จะดีด้วย ขอบคุณนะคะ ชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามนะคะ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้หมอมินนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัว มีใต้ลิงก์นะคะ มี ID Line มีค่าครูที่หมอทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ